ว่าที่นายกก็จบคณะนี้ด้วยรู้ป่ะ ไอ้เกรดเฉลี่ยสำคัญไหมอ่ะเดี๋ยวนี้เราต้องถามละอาจจะเข้าที่ไหน
เออ เข้าที่ไหน ถ้าหนูไม่ถึงล่ะคะ เข้าได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะคะ
เออไม่ต้องยื่นไปเผื่อฟุกไม่ต้อง
<laughs> ไม่ต้องยื่น
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกคนนะคะ
ั บ
เข้าสู่ช่องเรียนต่อไหนดีพบกับพี่เตยแล้วก็
พี่ท็อปครับ
ซึ่งจะหลุดเฟรมอยู่แล้วขยับมานิดนึง
เฮ้ยโอเคอยู่
โอเค วันนี้นะคะเราจะมาต่อ EP ที่ทุกคนเรียกร้อง แต่จะไม่เรียกร้องคณะนี้หรือเปล่า
อืม เฮ้ยมันก็ต้องมีบ้างแหละจริงๆคนดูเรามีคนอยากเข้าทุกคณะแหละ
ก็อยากทยอยคำให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะคะเพราะว่าเราจะทำซาก้าของการเขาเรียกอะไรนะเจาะลึกคณะเนาะ
ใช่ครับ เจาะลึกคะแนนที่ต้องใช้นั่นแหละแต่ละมหาลัยอะคณะเดียวกันอาจจะใช้คะแนนไม่เหมือนกันหรือว่าเปอร์เซ็นต์ไม่เหมือนกันก็ได้เพราะงั้นอะเราจะมาเปิดดูเนาะ
ใช่ ก็วันนี้นะคะเราจะมาทำของคณะบัญชีค่ะ
ใช่ครับก็รวมมาให้15ที่แล้วกันเนาะว่าคณะบัญชีหรือว่าหลักสูตรสาขาการบัญชีเนี่ยของแต่ละมหาลัยเขาใช้คะแนนอะไรกันหรือว่าถ้าเราอยากเข้าอ่ะเราต้องเตรียมตัวคะแนนอะไรก็มาดูกัน
ใช่ค่ะ มาที่มหาวิทยาลัยแรกเลยนะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ซึ่งขึ้นชื่อโด่งดังด้านบัญชีอยู่แล้ว เพราะเขาเป็น4คณะก่อตั้ง
แล้วก็ว่าที่นายกก็จบคณะนี้ด้วยรู้ป่ะ แต่เขาจบนานาชาติเนาะก่อนคะแนนดูคุณสมบัติกันก่อนแล้วกันครับคุณสมบัติก็รับหมดเลยรับหมดเลยจริงๆทั้งนานาชาติทั้ง
เอกชน ทั้งรัฐบาล ทั้งอาชีวะ
อืม
ทั้งกศน.
ทั้ง GED
รับหมด
รับหมด แล้วก็ส่วนคะแนนที่ใช้ครับก็ใช้ TGAT 1ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ 10%แล้วก็ TGAT 2ที่เป็นการคิดอย่างมีเหตุมีผล 10%
ใช่ค่ะ
แล้วก็คณิตประยุกต์1 40%สังคม 10%แล้วก็ภาษาอังกฤษอีก 30%ครับ
ซึ่งแปลกมากจริงๆ TGAT มี3ส่วนถ้าทุกคนจำได้
ใช่ใช่
เขาใช้แค่2ส่วนนะคะ อย่างละ 10% นะ
ใช
ก็อันนี้เลยเนี่ย
่
ถ้าใครอยากเข้าบัญชีธรรมศาสตร์ให้เน้นไปที่
อืม
A level คณิตศาสตร์
โอ้ กับอังกฤษเนาะอังกฤษก็
กับภาษาอังกฤษ A level นะคะ
สำคัญ
ก็เน้นเลยอะสำคัญมากเพราะว่าคือคะแนน 70% ของทั้งหมดเลย
อืมเยอะมาก
ต่อมาค่ะ อีกที่หนึ่งที่เป็นที่โด่งดังมากๆของคณะบัญชีเลยนะคะ ก็คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เออก็คุณสมบัติเหมือนกันเลยเนาะรับหมด
คือรับทุกเกณฑ์เลยค่ะ ถ้าเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ว่ารับทุกเกณฑ์คืออะไรบ้างนะคะ
อืม อืมส่วนคะแนนที่ใช้ครับของจุฬาเนี่ยเขาใช้ TGAT 40%
A level คณิตศาสตร์อีก 60% ค่ะ
โหแบบคณิตคณิตคณิตดุเดือดมากเลยเนาะ
ทวน ซึ่งถามว่าดีไหมจริงๆอ่ะเขาชอบอะไรแบบนี้นะ
คือแบบ อืม
เพราะมันทำให้เราโฟกัสแค
อืม่
2อย่างแต่อย่าลืมว่าพอโฟกัสแค่2อย่าง
อืม
มันก็จะมีคนที่โฟกัสกว่าเรา
ใช่เพราะฉะนั้นอยากเข้าบัญชีจุฬาเตรียมนี่แหละคณิตศาสตร์หนักๆเลย
ใช่ แล้วก็ขอเตือนอีกอย่างหนึ่งคือคะแนนของอะไรแบบเนี้ย ของการที่ใช้แค่แบบไม่กี่วิชาในการเข้าอ่ะ จะสูงผิดปกตินะทุกคน
อืม
ต้องดูไว้ดี
เยอะ ต่อมา
ๆ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ อีกที่หนึ่งที่เลื่องชื่อลือชาด้านบัญชี
รับทุกสายเหมือนกันครับไม่ว่าจะจบสามัญสายอาชีพกศน GED รับหมดแต่ว่าอันเนี้ยมีนิดนึงคือ GPA ขั้นต่ำอยู่ที่
2.00
ใช่ครับส่วนการคำนวณคะแนนใช้คณิตประยุกต์2
ถ้วน
40% วิทยาศาสตร์ประยุกต์ 10% ครับ
ที่เหลือก็คือภาษาไทย 10% นะคะ แล้วก็ A level ภาษาอังกฤษ 40% ภาษาไทยคือ A level เหมือนกันนะคะ
อังกฤษกับคณิตไปแล้วเนาะ 80%
แต่ว่าเดี๋ยวขอนิดนึงก็คือเวลาพี่ชอบพูดในคลิปว่าเกณฑ์การรับขั้นต่ำ GPA 2.00 มักจะมีคำถามแนบท้ายมาเสมอว่าถ้าหนูไม่ถึงล่ะคะ เข้าได้ไหม คำตอบคือไม่ได้นะคะถ้ามันคือเกณฑ์ขั้นต่ำไม่ใช่ว่าแบบมันสามารถอารมณ์อร่วยได้อะคือไม่ถึงก็คือไม่ถึงฉะนั้นแบบดูเกรดตัวเองดีนะคะ
เออ อืม อืมอืม อืม
GPA ก็สำคัญเนาะ
อืมไม่ต้องยื่นไปเผื่อฟุก <laughs> ไม่ต้อง
ใช่ไม่ต้องยื่น
แต่ว่านี้เป็นเกรดรอบแอดมิชชั่นนะครับเผื่อเพิ่งมาดู
ใช่ค่ะ
EP นี้ มหาวิทยาลัยที่4คือ
เกษตรศาสตร์ค่ะ
โอ้อันนี้ก็เหมือนกันครับรับทุกสายเนาะแต่ว่าจะมีเกณฑ์ขั้นต่ำของ
ใช่
A level
คำว่าเกณฑ์ขั้นต่ำก็คือต้องสอบเลยเนาะ เพราะว่าคะแนนขั้นต่ำคือเอาแค่1
อืม
A level
ก็คือให้มีคะแนนนะเนาะให้มีคะแนน
ใช่ มีอะไรบ้างก็คือคณิตศาสตร์ A level นะคะ ภาษาอังกฤษ A level แล้วก็ TGAT
อืม
1คะแนน
ก็การคำนวณคะแนนนะครับก็อันนี้มีเกรดเฉลี่ยเข้ามาด้วย
ใช่ใช่
มีเกรดเฉลี่ย 10% มี TGAT 40% มีคณิตประยุกต์2 30% แล้วก็ภาษาอังกฤษ 20% ครับ
ฉะนั้นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เน้น TGAT เนาะเป็นซะส่วนใหญ่เลย
อืม ใช่แล้วก็มีเกรดเหน็บมานิดนึงเอาเกรดเฉลี่ยเหน็บมานิดนึงโอเค
ใช่ใช่
ต่อมา
มสวนะคะ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
อ่า <laughs> ก็รับทุกสายครับวันนี้รับทุกสายเหมือนกันแต่ว่า
รับทุกสายแต่แนบท้าย GPA ขั้นต่ำ 3.00 เด้อสูงนะสูงนะ
เออ สามจุดเลยนะเออเขาคนเกรดสูงนะเนี่ย
ใช่
ส่วน A level เขามีกำหนดขั้นต่ำมีภาษาไทยอังกฤษต้องมีคะแนนเนาะคณิตประยุกต์สังคมขั้นต่ำของ TGAT ไว้ด้วยกำหนดไว้ที่1คะแนนก็คือว่าเราต้องสอบ
ต้องสอบ
ตอนคือเราต้องสอบต้องมีคะแนนอย่างน้อย1คะแนนถึงจะเอามายื่นได้
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าคะแนนที่จะเอามายื่นจริงๆ ที่จะมีผลกับการได้รับเข้าไหมเนี่ย
ก็ไม่ควร1คะแนน <laughs> เออ
ไม่ควร1คะแนนเพราะว่าเป็นคะแนนที่ใช้หมดเลย
อืม
<laughs> คะแนนที่ใช้ก็คืออะไรบ้าง TGAT 30% ค่ะ
อืม
A level คณิตศาสตร์ A level สังคมศาสตร์เนี่ย 20 กับ 10%
อืมแล้วก็ภาษาไทยอีก10%ครับภาษาอังกฤษอีก30%
ก็เรียกได้ว่ามสวเนี่ยค่อนข้างเฉลี่ยเฉลี่ยเนาะ ไม่ได้มีอะไรที่แบบโดดขึ้นมาขนาดนั้น
อืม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 
ฉะนั้นก็ต้องได้ทุกอัน
อืมเออนี่เขาให้คะแนนที่สังคมกับไทยด้วยเนาะ
ใช่
อ่ะต่อมา
มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ที่นี่ไม่ได้รับทุกสายแล้วนะ
อืมขั้นไม่ได้รับหลักสูตรอาชีวะครับในรอบแอดแต่ว่าพวกหลักสูตรอื่นก็ยังรับอยู่การคำนวณคะแนนใช้มีเกรดเฉลี่ย 10%ครับ
ใช่ค่ะ ความถนัดทั่วไป TGAT 60% ค่ะ
แล้วก็คณิตประยุกต์2 30%ครับจริงๆคณิตประยุกต์1อ่ะคือคณิตของสายวิทย์คณิตประยุกต์2คือคณิตของสายศิลป์เนาะก็แยกไปประมาณนี้
สายศิลป์หรือโฟกัสแค่ TGAT นะคะถ้าใครอยากเข้านเรศวร
เออเยอะมากเลยอะ 60 คะแนน
เยอะมาก 60%
<laughs> โหเออ
คือฉะนั้นอีกอย่างที่เราเคยพูดไปเหมือนคล้ายๆจุฬาว่าถ้าที่ไหนที่เปอร์เซ็นต์คะแนนเทไปค่อนข้างวิชาใดวิชาหนึ่งค่อนข้างเยอะเนี่ยคะแนนพุ่งนะเตือนไว้เลยสำหรับใครที่อยากเข้าที่ตามที่บอกไป
อืมอืมอืม อืม อืม อืม
ต่อมานะคะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
ลงใต้กันบ้างเนาะสงขลาว้าวสงขลารับแค่ในหลักสูตรแกนกลางครับก็คือรับแค่สายสามัญ
สายสามัญนะคะไม่รับนานาชาติไม่รับอาชีวะไม่รับกศนแล้วก็ไม่รับ GED
อืมซึ่งก็ถ้าเป็นสายอื่นถ้าไม่มั่นใจว่าเราเป็นสายแกนกลางหรือสายสามัญไหมก็ดูที่หน่วยกิตครับถ้าหน่วยกิตคณิตศาสตร์ถึง12หน่วยกิตวิทยาศาสตร์ถึง22หน่วยกิตสาต่างประเทศ
9
9โอเคอันนี้ก็คือเป็นสายสามัญเหมือนกันยื่นได้
ใช่ คะแนนขั้นต่ำก็คือจำเป็นต้องสอบนะ A level ภาษาอังกฤษความถนัดทั่วไป TGAT แล้วก็ A level คณิตศาสตร์ประยุกต์1ค่ะ
อืม อืม
ก็คือกึ่งๆจะบังคับเป็นสายวิทย์เหมือนกันเนาะ
ใช่เหมือนอยากได้เด็กสายวิทย์แล้วก็การคำนวณคะแนนครับอันนี้คือคำนวณคะแนนมันมี2แบบให้เลือกก็คือว่าใช้คณิตประยุกต์1หรือคณิตประยุกต์2ก็ได้ครับเราจะเอามารวมตัวเนี้ยมารวมกับ TGAT แล้วก็ A level ทั้ง3ตัวเนี้ยรวมกันเป็น100%เอาคะแนนเนี้ย3อันมายำรวมกันเลยไม่ได้แยกเนาะ
ซึ่งมันแปลว่าที่นี่ส่วนใหญ่คนที่จะเข้าด้วยความที่เขากำหนดมาอะไรประมาณนี้
อืม
จะเป็นได้แค่สายวิทย์กับศิลป์คำนวณนะส่วนใหญ่ศิลป์ภาษาถ้าหน่วยกิตถึงอาจจะเข้าได้แต่ถ้าหน่วยกิตไม่ถึงเนี่ยซึ่งมันเสี่ยงมากเพราะมีวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีบางทีศิลป์
ใช่ใช่ อืม ส่วนใหญ่ไม่ถึงอาจจะไม่ถึง
ศิลป์เขาว่าศิลป์คำนวณบางทียังไม่ถึงเลย
อืมอืม ใช่ใช่
ต้องดูดีๆฉะนั้นใครที่อยากเข้าสงขลา
อืม
save ไว้ก่อนคือเรียนวิทย์คณิตและที่มันเป็นแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าข้างในเนาะข้างในเขาจะมีหลักสูตรที่มันแบบเกี่ยวกับการแบบวิทยาศาสตร์ด้วย
ใช่ใช่มันคือเกณฑ์แต่ละคณะเขากำหนดมาว่าอยากได้เด็กแบบไหนอะเนาะอืม
ใช่ค่ะ ต่อมานะคะมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะก็คือรับทุกสายเพียงแต่ว่า TGAT 1 2 3นะคะที่มัน3อันด้วยกันเนี่ยก็ต้องสอบทั้งหมดและทั้ง3อันเนี่ยต้องมีคะแนนไม่ต่ำกว่า15คะแนนทั้ง3อันเลย
อืม
ฉันแปลว่าโมไม่ได้นะ
ไม่กำหนดหนึ่งแล้ว
คะแนน1ไม่ได้นะแบบไม่เน้นเข้าร่วมเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบไม่ได้นะต้องเข้ารอบด้วยนะต้องเกิน15ทุกวิชานะคะ
<laughs> การคำนวณคะแนนเขาใช้เหลือไงเห็นไหมการคำนวณคะแนน100%เขาอะเขาใช้ TGAT 1หรือ TGAT 2หรือ TGAT 3เป็น100%ได้เลย หรือว่าถ้าจะใช้เป็น A level เขาก็ใช้คณิตประยุกต์1หรือคณิตประยุกต์2หรือสังคมหรือภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเป็น100 คะแนนได้เลย
หรือ แปลว่า ถ้าสมมติว่า A level วิชาอื่นหนูไม่ได้เลยค่ะพี่หนูได้ภาษาไทยแบบโดดมากเอาภาษาไทยล้วนๆอะมายื่นที่ศิลปากรคือได้นะ
โอ้ อืมอืม ยื่นใช่ ใช่ เออทำได้นะ
ใช่หรือแม้กระทั่ง TGAT แบบ TGAT 1 TGAT 2หนูไม่ได้แต่ TGAT 3คะแนนหนูสูงมากค่ะพี่ก็เอา
อืม
TGAT 3ล้วนๆอะมายื่นคือได้ 100% เต็มเลยนะ
อืม โอ้ เอออันนี้น่าสนใจเนาะอืม
ขอพูดอีกอย่างว่าศิลปากรจะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะทุกคนที่คะแนนสูงมาก
<laughs> บอกไว้เลย
บอกไว้เลย ต่อมาค่ะมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ
ก็มหาสารคามรับทุกสายครับการคำนวณคะแนน <laughs> มี2แบบครับอย่างแรกคือเกรดเฉลี่ย 100% กับแบบที่2คือ TGAT 100% อ่ะว่านไป
ใช่ก็ใครเน้นใครเก่งด้านไหนนะคะก็เอาสิ่งนั้นยื่นจริงๆอ่ะพอเรามาพอสมมติว่าเราอยู่แบบม.4
จริงอืม อืมอืม
หรือม.3 อะไรเงี้ยพอเรามาดูอย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้เราสามารถวางแผนอนาคตได้เนาะ
ใช่ใช่เห็นไหม
ว่าเราจะทุ่มเทอะไร
เห็นไหม
แปลว่าอะไรทุกคนแปลว่าถ้าสมมติเราอยู่ประมาณม.5
อืม
แล้วมันไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้แล้วอะไปโฟกัสที่แกตซะนะ
อืม อืม ถ้ามันคือมันนึกถึงคำถามที่ว่าไอ้เกรดเฉลี่ยสำคัญไหมอ่ะเดี๋ยวนี้เราต้องถามละอาจจะเข้าที่ไหน <laughs> ใช่
เออ เข้าที่ไหน แล้วประเด็นคือที่มันน่ากลัวมากคือทุกที่อ่ะบางทีเขาเปลี่ยนเกณฑ์รับทุกปีนะ
ใช่ใช่
มันต้องมาคอยนั่งดูตลอดหมายความว่า
คือมานั่งตามมานั่งอัปเดต
ดูคลิปพวกพี่ไปเนี่ยมันคือสิ่งที่มันเป็นของปีนี้แต่พอปีหน้าถ้าเขาเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราก็ต้องรับผิดชอบตัวเองอ่ะต้องตามดูเอง
อืม อืม อืมอืม ใช่ครับ อ่ะ
ต่อมาค่ะมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ
ก็เหมือนเดิมครับนี่รับทุกสายเหมือนกันกำหนด GPA ขั้นต่ำ 2.00 คะแนนที่ใช้คือ
เกรดเฉลี่ย 100% ค่ะ
มาทางอีสานนี่ชอบคนเกรดสูง
เขาอยากดูความตั้งใจอะ
เออเออ
ว่า3ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณทุ่มเทขนาดไหน
ใช่มันก็
บางทีแบบจะมา one night miracle มันเขาไม่เอาไง
เนาะ เนาะ เข้าใจได้
ถ้าอยาก one night miracle ไปศิลปากร
<laughs> ใช่
ต่อมาค่ะมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ
อืม มอพะเยาก็รับทุกสายเหมือนกันครับการคำนวณคะแนนครับก็มีเกรดเฉลี่ย 60%
A level ภาษาอังกฤษ 20% ค่ะ
แล้วก็เลือกระหว่างคณิตประยุกต์1กับคณิตประยุกต์2อีก 20%ครับก็เลือกเอาใช้ตัวไหน
ใช่เลือกได้ไม่ต้องเอามารวมกันอันไหนที่เราดีแล้วก็ใช้แค่นั้นอันเดียวนะคะ
อืม
ต่อมาค่ะมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
มาดูเอกชนกันบ้างเอกชนรับทุกสายครับคำนวณคะแนน
ทุกสาย
TGAT
50
50%
A level คณิตศาสตร์ประยุกต์2 20% ค่ะ
แล้วก็สังคม 10%ไทย 10%อังกฤษ 10%
ใช่ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยบ้าน UTCC
อยู่ที่ CC
รับทุกสายเปิดโอกาสให้ทุกคนนะคะ
การคำนวณคะแนนก็เกรดเฉลี่ย 100%ครับเกรดสูงๆยื่นมาเลย
มหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ
รับทุกสายครับแต่ว่า
แต่
คะแนน GPA ต่ำสุดคือ1
แปลว่าอะไร GPA ต่ำสุด1แปลว่าอะไร
ก็ 1ไงก็ไม่ต่ำกว่า1ไง
1.00 ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเกรด 1.00
อืมใช่
โอเค
โอเคเอ้ยงงงง
ก็คือยัง ต้องมีความรับผิดชอบนิดนึง
อืมอืม
จะบอกว่าแบบหนูเละเทะม.ปลายแล้วอยู่ดีจะมาเข้าเอกชนเขาไม่ได้ดูอย่างนั้นนะ
อืม อืม
คือถามว่าเอกชนอยากรับเด็กไหมอยากแต่เขาขอเด็กที่มีคุณภาพนิดนึง
อืม นิดนึงเถอะ
นิดนึง
ก็ครับก็เกรดแต่ว่าเขากำหนดโดยการเขากำหนดเกรดเฉลี่ย 100%เนี่ยก็คือเอาเกรดคนที่เยอะนั่นแหละ
อ่า ใช่แสดงว่าถ้าอยากเข้าเนี่ยอย่างน้อยแล้วอ่ะคือต้องควรจะมีความแบบตั้งใจนิดนึงนะคะ
อืมอืม
มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะที่สุดท้าย
บัญชีรามคำแหงก็ไม่ต้องสอบเนาะไม่ต้องยื่นคะแนนก็สมัครแล้วก็เข้าเรียนได้เลยครับจบไม่จบอีกเรื่องนึง
ใช่ ซึ่งเป็นอีกที่หนึ่งคือช่วงหลังเนี่ยมีน้องๆ
อืม
DM มาถามเกี่ยวกับ P-degree ค่อนข้างเยอะนะคะ
อืมอืม อ่าอืมอืม
อยากจะเสริมว่าแบบถามว่า P-degree มันไม่ได้ง่ายอย่างที่ทุกคนคิดนะ
อืม
มันคือการเรียนปริญญาตรีนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นการที่เราได้เรียนปริญญาตรีก่อนที่จะจบม.6
อืม อืม
ถามว่าแบบถ้าสมมติว่าทุกคนจะเอาทั้งชีวิตไปหวังพึ่งว่าเอ้ยหนูเรียน P-degree แล้วเดี๋ยวหนูจบไปได้ที่นี่แน่นอนแล้วเราแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ทุ่มเท
อืม
บอกเลยว่าแบบส่วนใหญ่ไม่ถึงเส้นชัย
มันก็เขาเรียกเหนื่อยเหนื่อยในช่วงเรียนมัธยมปลายอะเนาะแต่ว่าก็จะช่วยให้จบได้ไวขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะก็รามคำแหงก็เป็นอีกที่เนาะที่ถ้าจบไปก็คือเจ๋งเพราะเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการดูแลตัวเองนะคะ
อืม <laughs> ใช่ถูก
ถูก
ประมาณนี้ครับก็ขอสรุปว่าใน part ของบัญชีเนี่ยคะแนนที่มันสำคัญมากๆเลยนะคือคณิต TGAT เอาภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็เกรดเฉลี่ยที่เห็นบ่อยๆอะเนาะ
ใช่แต่ดูทรงที่มันดูจะมากที่สุดจริงๆเนาะก็หนีไม่พ้นคณิตศาสตร์เพราะว่าแน่นอนแหละบัญชีกับคณิตศาสตร์มันเป็นของคู่กันเหมือนเนื้อคู่อะ
สำคัญมาก อืม ใช่ อืม เออตีคู่กันมาเลยก็ลองวางแผนดูครับว่าเล็งมหาลัยไหนไว้เนาะอยากใช้ชีวิตมหาลัย4 ปีที่ไหนก็ลองเตรียมตัวตามคะแนนที่ต้องใช้เนี่ย
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้นะคะไปเพื่อนที่อยากเข้าคณะบัญชีหรือมีแนวโน้มว่าจะมีเกรดดีทางคณิตศาสตร์นะเผื่อเขาจะแบบว่าเอ๊ะหรือว่าฉันถนัดสิ่งนี้แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ผิดพลาดประการใดพี่เต๋อกับพี่ท็อปก็ขออภัยด้วยนะคะเจอกันค่ะบ๊ายบาย
บาย